แม่กระดาษ
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ
บ่ใส่บ่
เอามาพบมาเจอกันนะครับ
เอาแล้วก็ไอ้แม่เฮ็ดแม่
วันจันทร์ที่สิบห้าครับมื้อนี้นะครับวันจันทร์ที่สิบห้า อ่ามื้ออื่นนะครับ
บ่เอาเอาคือบ่
รัฐบาลก็จะประกาศผลแนวทางครับ
ไม่กินเลย
สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอามาพบมาเจอกันซ่าแน่นะครับมือนี้นะครับ
มากูจะพาขี่รถไปซื้อ
เนื่องจากแอดวิไลติดธุระนะครับแล้วก็ตัวเลขแนวทางอันดับหนึ่งถึงอันดับห้า
ตำบักหุ่งอยู่บ้านอันนั้น เน่าเย่ เน่าเย่ซื้อ
แอดวิไลนะครับกะ เช็คเบื้องแล้วนะครับ
เน่าไปซื้ออยู่บ้านอัน
อ่า
บ้านอีหญิงเมื่อวานแซ่บอีหลีย่างไปบ้านยายจ่อยได้หลายอยู่บ้านเขาก็ได้หลายบัดนี้เพิ่มกินเขาสิบบาทแม่งนี่
จัดสรรมาให้แล้วเดี๋ยวแอดวิไลจะ เอาให้เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้
กูกินผู้เดียว
เดี๋ยวรอไว้ก่อนสำหรับอะไรเลขตัวเลข ทุกสำนักที่ชนกันนะครับ อาจจะเป็นสำนักใดแน่ตัวเลขตัวใดแน่ที่ชนกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกัน
โอ้ร้านยายอันนี้เขาเจ้าว่าอยู่นี่มันได้หลายกว่าอยู่หันแต่เย่ว่ามันกินเมื่อวานได้บักหลาย
กลับมาในคลิปนี้นะครับ เซียนสอสลับเงินพารวยนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ
เมื่อเขาออกมา ให้อย่างเขามา
นานๆที่จะหลุดนะครับเด่นบนล่างแม่นๆสอสลับเงินพารวยนะครับได้มาแล้วมือนี้นะครับ
เกี่ยวหญ้าให้งัวเขาบ่ มาแม่มาแม่กูสิพาไปซื้อมันเที่ยงแล้วไปโซ่รถนั่น
มาเบิ่งมาติดตามกัน อาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางครับถือว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุด เดี๋ยวแอดวิไลจะ
ขี่มา
ทยอยลงให้เบิ่งนะครับ
ให้ไอ้ไล่เฮ็ดให้มา
จะมีตัวใดแน่นะครับ มาเบิ่งกัน สอสลับเงินพารวยนะครับ
ขี่มา
หาช่วงพูดคุยกันอยู่ <coughs> นี้
พี่เดียก็มี
ขออภัยนะครับ <coughs> มีการไอ
โอ้
<coughs> เตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ เตรียมสมุดปากกากัน
ดากแหลมเฮ็ดหยังเจ้าบ่กินข้าว
อ่า เราจะเริ่มจากเด่นก่อนนะครับ อ่าเด่น
เจ้าบ่กินข้าวกินน้ำติเจ้าขี้เฮ็ดให้เจ้าของดากบ่มีซี้นมีหนัง
อ่าครับเด่น
โอ้
งวดนี้นะครับได้มาที่
เงือดหลาย
สาม
ซื้อเก้าอี้แบบนุ่มๆให้
หนึ่ง
อีพ่อตาจันเมื่อวานข้อยเขียนให้เจ้ามีหยัง
สอง
ข้อยลืมแล้วบัด
อ่าแนวทางบนล่างนะครับ
ไปธนาคารนี่แต่จันฝาก
อ่าแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับ
อืมว่างมาเนาะ เออเร็วๆอีเดียมากินไปพี่ สิพาไปสิ่ง
ครับนี่คือเด่นบนล่างนะครับ ได้มาที่สามหนึ่งสองครับงวดนี้
เป็นหยังเนาะก็อยู่ในห้องแอร์ตัวเนาะมันร้อนเนาะมันก็นอนอยู่ไปมันเวียกเนาะ
ครับจับคู่
เงินแม่ก็ให้ใช้เป็นเดือนเนาะ เดือนละเนาะกำหนดให้ตั้งให้เนาะบ่พอก็ขออีกเนาะ
เดือนละก็สิบ่คิดจะขยันสิหาอิหยังเนาะ
สามศูนย์
อืม
มันสิไปเฮ็ดงานเหมือนแม่นบ่หั่น
สามหก สามเก้า
เฮ็ดงานไปหาเฮ็ดจักบ้านแหล้ว
เจ็ดหนึ่ง
เฮ็ดงานตากแดดก็ขายของขายหยังได้ตั่ว ไปเอา
แปดหนึ่ง
มันบ่ได้ดูขนาดนั้นแหล้วคนเฮ็ด เฮ็ดให้มันลำบากอิหยังติ
หกหนึ่ง
มันมีเงินใช้อยู่นี่มันเลยบ่เฮ็ด
อ่ะชุดเต็มนะครับเดี๋ยวมีตัวเน้นย้ำครับหกสอง
ไม่รู้เขาจะทำทำไมนะ
เจ็ดสอง
ก็ต้องดิ้นรนแหน่ล่ะ จักนิดจักหน่อย บ่ดิ้นหลายก็ได้
ป้าสิกลับจั่งใดมันก็เบิ่งเขาแหน่
ห้าสอง อ่ะครับนี่คือ
เขาบ่ทันหลาย
เป็น
แสนหนึ่งนะ
ชุดเต็มนะครับของสอสลับเงินผ้ารวยนะครับ
เขาบ่ทันหลาย
เจ้าแฮ่งอยู่โดนเจ้า
งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนนะครับอย่าลืมว่าเป็นบนล่าง
ไปอยู่ได้
อันเลขเด่นนะครับเดินถือว่าเดินยาวมาตลอด
เออก็สิเฮ็ดเอาเนาะ
นะครับสำหรับสอสลับเงินพารวยนะครับ
มันเมียคนนี้
เดินยาวมาตลอดนะครับ
เมียเจ้าสิเฮ็ดแหมเออชีวิตชีวิต
ถือว่า สามตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทาง เด่นบนล่างแม่นๆนะครับของสอสลับเงินพารวยนะครับ
ตัวลูกออกมาพาพาลูกไปเฮ็ด
ถือว่า การันตีได้นะครับ
มัน
เสียถือได้อีกสำนักหนึ่ง สำหรับเลขเด่นบนล่าง
มันอยากเดินไปแม่
สอสลับเงินพารวยนะครับ
เลือกเอาก่อนสิไปทางใด ไปเฮ็ดงานบ่บ่มาอยู่บ้าน
อ่ะครับวันนี้นะครับชุดจับคู่สี่แอดวิไลอ่า เว้านี่แอดวิไลกับเทิงเบิงนะครับเบิง ตัวเลขแนวทางไล่ที่ส่งมานะครับ ก็เลยบางเทียบางที่
ตัวเว้า
นะครับเฮ็ดให้เสียงขาดหาย
เว้าเนาะ
อ่ะครับเด่นบนล่างครับสามหนึ่งสองครับ จับคู่มี
ไปโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านสวนโอ้ยอีฝ่าย
สามศูนย์ สามหก
โทรกัน
สามเก้า
เออ ข้อยเลยว่ามันคืออีก่อยคักคือแน่
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
ข้อยเว้าอยู่เดะ มันบ่ได้เป็นคนข้อยโอ้ยมันเป็นคนมึงคักแท้
หกหนึ่ง หกสองเจ็ดสองห้าสอง นะครับ
คือข้อยคือหม้องใด
อ่ะนี่คือตัวเลขแนวทาง
คือหม้องใช้เงินเก่งหั้นตั่วข้อยก็เลยว่า
ซอ สลับเงินพารวย
ข้อยใช้เก่งอีหลีว่าซั้น ว่า ใช้บ่เก่งข้อยยังสิได้เงินอยู่ว่า ทราบว่าข้อยหาได้เดือนบ่ล่ะ มันเลยว่าหนูอยู่ได้ก็โอนเงินซอยยากดอกป้าอีพ่อหนูมาแล้วเว้าสู่เลาฟัง หนูมาแล้วคุยกับเรามา บ่ยากหนูสิไปหาเลาซั้นดอก
อ่ะวงกลมครับ
มันก็จั่งใดมันก็ มันก็พอมันไปโทรหาป้าแหน่เด้อ แม่ก็แม่ก็ว่าเว้ามาเป็นหยังพ่อโทรหาป้า
สามศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เออ วิไลให้โชคก็ดีเงินรวยค่ะสวัสดีค่ะ
เจ็ดสอง
วิไลบ่มาเลยหรอกจ้าบอกเลย เพิ่นโทรมาแต่เช้าฟ้าวแก๊กๆแก๊กๆหลายคนป้าฟังบ่
อ่าครับนี่คือตัวเลขแนวทางสอสลับเงินพารวย งวดประจำวันที่สิบหก
แต่ว่าเงิน
กันยายนครับเน้นให้สามคู่
แสนหนึ่ง ว่าแสนหนึ่งนี่ป้ามันราคาสูงหลายเนาะ
นะครับ สามศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ป้าก็อยากไป
นะครับ อามือนี่แอดวิไลลงให้นะครับก็คือ วัน <coughs> ที่ ลงให้วันที่
หายากดอกจ้า เนี่ย ไปขอทองมาเอาดอก ที่ท่านเอาไปบอกกับอีพ่อว่าสิไปขอทองขอหยังเลยบ่
ลงให้วันที่
เขาเลยบ่รู้จักติเขาเลยโทรไปหาเจ้าหั้นนะจั่งซี้
ลงให้วันที่สิบห้าครับมือนี้ วันจันทร์ที่สิบห้า กย ครับมืออื่นรัฐบาลก็จะประกาศผล นะครับ
ของข่อยติสองหมื่น
หกแปดนะครับเอาสามคู่เน้นๆนะครับสามศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แต่ว่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับฝากแชร์ออกไปนะครับ เอฟ ซี ฝากแชร์ออกไป เดี๋ยวคิดต่อไปคงจะเป็นสรุปตัวเลขแนวทางที่ชนกัน นะครับทุกสำนักว่า ตัวเลขแนวทางชุดใดตัวใดจะมาอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม
ไปถามดู
อันดับสี่อันดับห้านะครับแต่ว่าแอดวิไลเช็คเบื้องแล้ว
รถทัวร์บ่
เช็คเสร็จแล้วนะครับก็คืองวดนี้
บอกกับ
ตัวเลขที่ชนกันเยอะที่สุดนะครับ แอดวิไลคันมาได้สาม
บ่แม่นบ่
ได้อันดับหนึ่งถึงอันดับสามนะครับ
สิได้มาอยู่
อันดับสี่อันดับห้านี่ก็ถือว่ามีอยู่แต่ว่าห่างๆนะครับก็เลยจะบ่เอามาลงนะครับจะ
อยากให้
เอาชุดที่กันกันนะครับมาลง
พอลง
นะครับก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ อันดับหนึ่งถึงอันดับสามเดี๋ยวคลิปต่อไปได้ชมกันแน่นอนอาคลิปนี้จากลากันไปสวัสดีครับ